สวัสดีครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบ ที่ข้าพเจ้านายสวุฒิ ตั้งประกอบเสียงสวดสายาพระสูตรพระปริตร น้ำมนต์ต่างๆถวายพระพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจ้าเจ้าบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในกราบพญานาคบทสวดต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังวันตังอวเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุณีตระมโนธานิปารามิจะทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัตโตปุเชมิรัตนจยังธัมมังจารามิสุทินา สามบทสวดมนต์เทวดาสมันตาจักกาวสุรัตตะคันตุเทวตาสัทธมังมุลทัสสะสุนันตุสขามกทัง สักเคกาเมจรุเปคีติสิขารัตเตจันตลิเควิมาเนติเปรติจะคาเมจรุวนาคาหันเน เคหะวัตุมุเคเตภุมาจยันตุเทวาชลทาวิสเมยคากันพานาคา จินตสาสเกยังมุนิรวัฒนังจัตโวมิถุนันตุธรรมสนกโลยพัตันตาธรรมสนกโล อายพัตันตาธรรมสนกโลอายพัตันตา สี่บทสวดบุพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมนปถะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิยาคาถานาทิเมสนังยังพุทโธเมสนังวรัง เอเตนะสัจจเชนะสุติเมตุสัพพทานาทิเมสนังยังธัมโมเมสนังวรัง เอเตนะสัจจเชนะสุติเมตุสัพพทานาทิเมสนังยังสังโฆเมสนังวรัง เอเตนะสัจจเชนะสุติเมตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสาราริจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัยจยะวหังสามาสโมสาริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคาวะสัพพวัตตังอาสุมิตยมหิปิตเทวยถาทิตเตเอกังวินาตทิตเรสามาสัมภเวนะโลเกกาทาจิจจิเรจะปะตุภูตังคัมภีรยาวิสายังอธิสัทุสสัง วิญญูเหปติตะชานะเนหิชัย วิชัยรูปังโลกัมหิเกหิจิกาทาจุปะรพานิยังเกสาจิสุตุวิทิตังคุณกายตายะนะเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสะทัง มนาสิสุทธาภาษาทานังปุญญาธิกะ กานะมะธามุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขคสนังคตานังบูชาระหิสุปรมังภูชเนยัง นิพพานัสสะฉิริยายุปานิสายทังสามากิเลสามาโร สามาระโสธานะสิทธิยาจะสาธุหิอัตตะ กุสเลคุปะเสวนียังปานิหิจาปิสานังขมะนิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตมะ ระติงทิวังหนะเนสุนามาสามานาภูเทมะจาปิสตัง สุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุ โยเจ ทะธัมมะวินะยัมหิปามะนะพุโตโลกุตตราภิสมายโย นิยโตสุโภชกังตะโสปานิสายะจยายะอายัมปิโหนตุวะทุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร แปดนมกะระสิทธิกถา โยจักกุมาโมหบาราปะกโตสมังวะพุตโต สุขโตวิมุตโตมรัสสาปัสสาวินิโมจยันโตปเปสิเขมังชนะตังวินยัง พุทธังวรันตังศีสานามามิอโลกัสสานาทะจาวินายกัจจะตันเตชะสาเตชะสิหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัทุทะเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัครัง นิยานิโกธัมมทารัสสะทาเรตตาวโหสันติกาโล สุจินโนธัมมวรันตังศีสานามามิโมหปทาลังวสันตทาหัง ตันเตสานเตชะสิหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนังตกตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเตชาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิตังกรนติ สังฆังวรันตังศีสานามามิพุทธานุพุทธังสามาสีลทิฏฐิ ตังเตตสาเตชะสิหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวขาตเสวะตินิตะนะโมมหัง มหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิโนนะโมโอมาตยรัสสะรัตนะจยสาธุกังนะโมโมโอมะกะตีตัสสะตัสสะตุตยสปิ นะโมการปภาวินาวิคันตุปัทวานะโมการานุภาวินาวิ สุวัติหนตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัย สมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหาติกปิเวทุสมิงมหาเนมหาตาวิกุสักเกนะสัตถิงวัจจามิติหิภิกขุสัสสิหิสเพวะอันเตทันสเพเหวะอนันติหิทัสหิจโลคาตุเทวตายิวิเยนะสันนิวิตาหุติวันตังท่านายะภิกขุกัจจะอะโขจตุนังตุกวากายเกนังเอเทวนังเอตาสิยังโขภควา สักเกสุวิหาติกปิเวทุสมิงมหาเนมหาตาวิกุสักเกนะสัตถิงวัจจามิติหิภิกขุสัสสิหิสเพเหวะอันติหิทัสหิจโลคาตุเทวตา เยวิเยนะสันนิวิติตังหุติวันตังท่านายะภิกขุกัจจะยันนุนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภะโตสติเกปเจกสาวสยมติอะโขตาเทวตาสยสปินามะภรวาปุริโสสมิตังวะปะหังปัสสารยะปัสสาริตังวะปะหังสมิชยะเอวเมวัตุทาวาสิสุเทวสุอติตาภะโตปุตโตตุหลังสุอะโขตาเทวตาภวตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัสสุเอกามันตังทิตโขเอกาเทวตาภะโตสติเกมังทังอบาสิมหาสมโยปวานัสมินเทวกายาสมกตาคารมหาอิมะธรรมยังสยิตายวะอปราทิสังกันติ อัตโขปราเทวตาภะโตสติเกมังทังอบาสิตันตระภิกโวสมาทังสุจิตาตโนชุกามะกังสุ สาราทิวเนตนิขาเหตวานินิลักติปติตติอัตโขปราเทวตาภะโตสเกมังทังอาภาสิ เชตวาคีรังเชตวาปาริขังอินทคีรังโบจาเมชาเตจันติสุทาวิมาลาจักขุมันตาสุสันตาสุสุนคติ อาราโขอปราเทวตาภวโตสกิมาทังอาภาสีเยกิจิพุทธังสันนังคาตาเสนะเตขมิสันติปยภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริเวสันติติอัตโขภวาภิกขุมันเตสียิปิยนะภิกขเว ทาสุโลการุเทวตาสัญญมิตาหุติสารังทนายะปิสุงจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงติตามามัทนังอะโตสัมมาสัมพุทธาเตนะปิภวตนัง เอตัมนายะเทวตาสัญญมิตาเหสุงสยสปิเมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนังอะโตสัมมาสัมพุทธาเตนะปิภวตนังเอตัมนายะเทวตา สันนิปติตาวิสันติสยสปิเมหังเอตระหิอจิกิตมิภิกขเวเทวกานังนามานิกิตายิสมิภิกขเวเทวกานังนามานิเทติสมิภิกขเวเทวกานังนามานิตังสุนันทสุกังมนสิการุถาภาสิสมิติเอวันติโขเตภิกขุปโตปัจจตสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกังนุกัสสามิยถาภุมาทัติสาเยสิตาคิริกปลังวิสตาสมัยตาปตุเสวะสาลินา โลมังสาวิสัมพุโนโอทาธรรมาสาสุทาวิปัสสนมาลาวิญญาปิญโยปัจเตยตวาวเนกปิทเวตโต อมันตจิสทธาสาเตสายเนลเตเทวกายาวิกตาเตวิชาถาภิกโว เตจะอาตบลุงสุตวาพุทธาสานังเตตัมตุลังหุยานังมนุษย์ธานังอาปเกตตาวัฏพงธาสาสัตตเลงสัตตังเกสัสนัง อามนุสานามัทสุงอาปเกตตามัทคุงที่สาสภาพุทธาหุงตตาวังเวยะภาวกิตาวันนาจักขุมาตโตมันจิสทาสาวิเกสานีลเตเทวกายาพินตาเตวิชาถาภิกโว เยวหังกิตยิสมิกินเห็นรูปโสสาสาวะขาภุมาคปิรวาอิทิมโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมตินัง ชาสาสาเหมตาคานันตวายโนทิมันโตติมันโต วันนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุมินังสมตินังสตาคีราติสาสายคานันตวายโนอิทิมันโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมตินังอิเจเตโสภะสาสายคานันตวายโนอิทิมันโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมตินังเวสมิตาจสายคานันตวายโนอิทิมันโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมตินัง กุมพิโรราชัยโกเวปุรุสานิเวสนังปิญโยนังสตาสาสังยขานังวิยุตปาสติกุมพิโรราชัยโกสุภคาสมิติงวนังปุริจัติสังราชาราโทปสาติกพัฒนังเทพติมหาชาสิโส พุทธปิสสะพระโวยธนมาปราทิมโตติมโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมติงวนัง ทักขินายจัติสังราชาวิรูป โหตปสาติกุมพัฒนังทิปติมหาชาสิโสพุทธปิสสะพระโวยธนมาปราทิมโตติมโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมติงวนัง ปัจฉิมาจัติสังราชาวิรูปโขปสาตินาคนังทิปติมหาชาสิโสพุทธปิสสะพระโวยธนมาปราทิมโตติมโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมติงวนัง อุตตรจัติสังราชากุเวโรตปสายิกรานัง ยักขานังอธิปติมหาชายสิโสพุทธปิสสะพระโวยธนมาปราทิมโตติมโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกามุนังสมติงวนัง ปุริมาทิสังทตโททักขินะวิปโกปชิวินะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตโลเตมหาชราชาสมันตาจโลทิสาตระละมานาทตุวันเนกปิระเว เตสังมายาวิโนราชาวาคูวจานิกาตธามายากุเทตุเวเทตุวิภูจวิโทสหะ จันทาโนกามาเสโทจักินนุมัตุนิมัตุจปานาโทปามโยจะเทวสุโตจะมาจาริจิตสัสโนจะคันธโพนโรชาชโนสโป อาคูนจะสิโขเจวะติมรุสุยวัชชาสายเตจันเยจราชโนคันธภาสาราภิมณฑนาภิกมุนังสัมติวนัง อาราคูนาภาซานาคาเวสราสัตตกากรรมสัตลาอาคูปยคาสหายาติพิยมุนาทัตรัตถาจะอาคูนาคาสิโนเอรวันโนมหาโคสุภคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหาสารันติทิพาชิคาวกีวิทุทัจจักขุเวหายสาเทวนามัชปตาจิตราสุปนัยเตสานามังพยันตทานาคาราชมสิสุปนโตเคมกสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิวะยันตานาคาสุปนาสมกังสุพุทธังคิจจาวชิระเทนะสมุทังอสุราสิตาปตโลวาสาวเทเตทิมันโตยเสโนกรคัญชามหาพิสมา อสุราธานาเวกสาเวปจิติสุจิจะปหารโทนมุจิสหสัจจปริพุทธนังสัพเพเวโรจนามกาสันไนตวะปริเสนังละหุประมุงสัมโยธานิปันเตพิกุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีเตโชวายโยทากมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมยสาสหเมตากายิกา อาคูเทวายเสโนทาเทธาสากยาทเพนันนไวโนอิทิมันโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนาวิกรรมุนังสมติงวนัง เวโทยเทวาสลีจาสมายุเวยมาสุปนิสาเทวาจันทมุคูปุรกิตาเสือสุปนิสาเทวาสุรมาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวาอาคูมนวากาวสุนังวรวเสโทตคุปคับริทัตโท ทัสเทธาสากยาทเพนันนไวโนทิมันโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนาวิกรรมุนังสมติงวนัง อาราคูสหภูเทวาชรามิสกาลิวะอริตกาจโรชาจอุมาปุปาตปัสสิโนวรุณาสาธรรมาจาจุตาจาเนชกาสุเรรุจระอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเทธาสากยาทเพนันนไวโนทิมันโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนา อภิกรรมุงวินังสมติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามนุสุตมากิตาปทุติกาอาคูอาคูมโนทุติกาอาราคูหารโย หารโยเทวาเยจติวสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายาสิโนทัตเตทัถากยาสเพนันตไวโนทิมันโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกรรมุนังสมติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคารัสสาสหโอทาสกายหาปโมคาคูเทวาจักขนาสทามตารักชาวิสกายสิโนอาทานายังอาคาปชุโนโรทิสา อวิวัสติทัตเตทัถากยาสเพนันตไวโนอิทิมันโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกรรมุนังสมติงวนัง เคมียาตุสิตายามาคันกายาสิโนธรรมิตการามาเสสาโจตินามาจาสวานิมานาติโนอาคูอาราคูปรานิมิตาทัตเตทัถากยาสเพนันตไวโนทิมันโตติมันโตนามันโตสิโนโมธรรมนาภิกรรมุนังสมติงวนัง ทัสเตเทวนิกาสเพนันตไวโนนานะเยนะอาคันจุงเยจันเยสาธิถาสหปพุทธชาติมาคิลังโอขตินามาสวังทักเคโมขตลังนาคังยันทวะอสิตาติตังสุรามาปรมัตโตจัพุตตาทิมันโต สหสนังกุมโลติโสจะโสภคาสมิติงวนัง สหัสสะพระมาโลกานังมหาพระมาติตติปโนติมันโตพิสมากายสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปเจกวัสสวัติโนเสตตมตะ มัจจะมัตตะ มัจจะมะโตอาคาริโตปริวาริโตเตสเพภิกันเตสิเตเทเวสมนาเกมะละเสนาภิกามิปัสสะคณาสามยังเอทะคณาถาปนทัลลักขินัมพันธมัตุโบ สมันตาปิวาเรธมาโวจิทาโกจินังอิติตตามาเสโนกนะหาเสนัง อเปสยิปรินาตลามัจจสัง ตระมหัจจสลังกตวะเพลวังยถาภูสโกเมโคนันโตสวิตุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเสตตตระพังวิยักวะวะกิตาวนาจคุมันตโตมันติสตาสวเกสาเนลาเต มรเสนาพิกันตาเตวิชาถาภิกโว เยเตจะอาตัมลุงสุตวาพุทธะ ทัสนังวีตระเคปะกมุเนสังโลปิจยงสเปวิชาตังคมาวิยติตายสิโนโมตันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนตุตาติ บทสวดมังคลสุตังเสวนาจะพระนังติตานันจะเสวนาปูชาจะปุชนียานังเอตัมมังครุตมังปกิรูปะเตสาวาโสจรุเพจะคาตยุปุญญาตา อสัมมาปณิทิจะเอตัมมังครุตมังพาหุสจันจะสิปปัจจวินะโยจะสุขิโตสุภาสิตาจยาวจาเอตัมมังครุตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะสารสสังโฆอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมังครุตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตะกานันจะสังคโหอนาวัชชานิกัมมนิเอตัมมังครุตมังอารติวิรติปปะมัจจปนาจะสยโมอัปปมัทโทจะธัมเมสุเอตัมมังครุตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุติจะ กตยุตตากาเรนะธัมมสมนังเอตัมมังครุตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสามะนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากาฉาเอตัมมังครุตมังตะโพจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังครุตมังพุทธสาโลกะธามิหิจิตตายสานะกัมปติอาโสกังวิทังเคมังเอตัมมังครุตมังเอตาทิสานิกตวนาสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสติขาชันติตานเตสังมังคารมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเกสุวยังรัตนัง ปณิตังนะโนสามังอิทคาเตนะอิทัมปิพุเทตนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุคายังวิคังมันตังปณิตังรัตกาสกายังมุนิสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาทิกิจิอิทัมปิธัมเมตนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ ยัมพุทธเทโตปริวานะเยสุจิงสมาธิมานันตริยามหุสมาธินันเตนะสโมนวิชติธัมมิธัมเมรัตนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ เยภุคลาอัตถสตังปัสสะจตริเอตนิยุคณิหนติเตนิยะสุขตสาสวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิ เอเตสุทินานิมหาปรานิอิทัมปิธัมเมอิทัมปิสังเคตนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยสุปายุตาภนะสาธเมนะนิกามิโนโคตมสาธนามิเตปฏิปตามัจจังวิหารหารรัฐามุทานิพุทธิมุสมนา อิทัมปิสังเคตนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเคนังบุรณังนวังนาทิสัมภวังวิรัต จิตตยาติเกภวะสมิงเตขนาพิชารุหิจันทานิพันติจิตายสายัมปติโป อิทัมปิสังเคตนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะ อะ ตาหะเวชิตังเสโยยาจยังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโพสัสสะนิจังสยะจะ สัญ สัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโลสะพมุนนาชิตังอ อะปะชิตังกายิลาตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกปุตตสูตรภาสิตามิสังเตนะภควาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอทะตุมเหมาอนุสาเวนะมาปรมปารยมาอิติ กิลายมาปิตกะสัปปะทาเนนะมาตกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการปาริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาภปะรูปตายะมาสามโนโนคะรูยถาตุมเมเหอัตตนวะชเนจะอิเมตมากุศลาอิเมตมาสาวจาอิเมตมาวิโยคาระหิตาอิเมตมาสมตาสมาชินาหิตยะทุขายะสวัตติอัตตุเมเหวชะเหยะทะยะถาตุมเห อัตตนวชเนยทะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวินยูปัสสะอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตยะสุขายะสวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหะเลยยาทติ สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตร อุปนิยติชีวิตตมปมยุงชรูปนิตสานะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปานิยติชีวิตตมปมยังชรูปนิตสานะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขมโนโลกาภิสังปชาเหสติเปโขโยทะกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทธเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกาโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริง ธัมโมสุจิโนสุขมาวะ มาวะหาติเอสาทิสังโฆธัมเมสุจิเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสเพสังขารานิจติยถาปยาปัสติอัฏฐานิพิทุเขเอสมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขติยถาปยาปัสติอัฏฐานิพิทุเขเอสมโควิสุทธิยาสเพธัมมานัตติยถาปยาปัสติอัฏฐานิพิทุเขเอสมโควิสุทธิยา สิบสิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกฐานะเมเกสุจิยังอหูตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังอาเหยะอปัณณกังพาหุงเวสนังยันติ ปัปพะตานิวนานิจอรมารุขเจยานิมานุสาพยตัญญิตาเนตังโกรนังคีมังเนตังสมุตตมังเนตังสมาคัมมะสัมมาทุขาปมุจติ โยจะพุทธันจะธัมมะจะสังฆจะสนังคโตจตริอริยสัจจานิสัมมัปปจยะปัสสิทุกขังทุกขสมมุปตังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอาทาคิกังทุกขูปสามะคามิหนัง เอตังโขรนังเคมังเอตังสมุตตมังเอตังสมาคัมมะสัมมาทุกขาปมุจติ สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานะวาคาเมยะอาปะเกเขนาตังบุคคลไม่ควรนึกถึงที่ล่วงแล้วสิ่งไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ไม่มาถึงยถาติตามเหตุตังปัจจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งนี้มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนจโยธัมมังตัทธาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิตะ ตังวิทะวิธามนุปโรเยก็บุคคลใดแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นจงเจริญธรรมเนื้อปลุกปลงเถิดอาเจวะกิจจามัตตปังกุริยามนังทุเวพึงความเพียรเสียวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังฆตันตินะมหาสีนะมัจจุนาเพราะว่าความเพียรกับมัจจุราชผู้มีสายใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมัตตปิงอโหรตามันตังทิตันตังเวพเตกรโตติสันโตอัจฉิกเตมุนิติพระมุพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีรู้อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันคืนแลว่าผู้มีตีหนึ่งเจริญด้วยกันนี้แล สิบแปดบทสวดพิหาปัจเจเวคณปถะชราธัมโมมหิชลังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนาติโตหรือความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตหรือความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิยหิมนาปิหินานาโภวินาโภเราจะเว้นต่างๆคือว่าจะ คือว่าเราจะต้องพลาดของรักของเลิศ ใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมปัทุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมของตนมีกรรมผู้ให้ผลกรรมแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตาม มีกรรมที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะกังวาตัสสะทายโตภวิสามิเราทำอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปหรือเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของนั้นสืบไปเอวังหมีอภิหังวจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาโยชนคาถา ทุกขปัจจาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยาโสกปัจจาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตวัตตาจามิสัพพจังมุญญสัพพตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติยาทานังทันตุสัตยะศีลาลังตุสัพพทาภาวนาวิรตาหุนตุขันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพรังอาหารตนันจะเจชนะรักขังวินตปโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาทัตธรรมยังปฏิทานังคโยพนามเส ยาเทวตาสติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุวิสิตาโสสิงกาโลเตสาวิหารมัทเลเทราจะมัจฉานะวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปาติอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุกิตาวันตุเต จลาพุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาทบปติกา นิยานิกังธรรมวรังปกิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคราสังโฆโหตุสัมมโควะ อะถายะจะหิตายะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปฏิทานคาถาหัตถมยังปฏิทานคโยพนามเส ปุญญสิทธานิกะตสะยานัญญานิกะตานิเมเตสัจจะภคิโนโหนตุ สัตตานันตาปามะนกาเยปิยาคุณวันตาจะมยหังมาตาปิตทโยทิฏฐาเมจา ปะยะทิฏฐาวาอ เจมัตตมัจฉมัตตเวริโนสัตตาตินทันติโลกาสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจกจะตุโวการาสันทรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสะยังเยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะ ยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาหิตุนาสพเพสัตตาสตาหุนตุอวิลาสุขะชีวิโนเขมปะทันจะ เขมปะทันจะปะปนตุเตสสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้เป็นจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามในภูมิสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์นั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์ใดย่อมไม่ทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยภาพสัจจะอธิษฐานด้วยภาพความเพียรอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอให้เทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนา ในการสวดสาธยายบทและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมุนิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยพระอาภาฤทธิ์และคำมงคลในพระคาถาต่างขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุ
เฉย